สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาวิเคราะห์ดาวมฤตยูนะคะ เพราะดาวนั้นจะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวมฤตยูนั้นมีทั้งด้านดีและมีทั้งด้านเสียค่ะ ดาวมฤตยูหมายถึงการเปลี่ยนแปลง หมายถึงการปฏิวัติ หมายถึงกงกรรม กงเกวียนนะคะ ตามคำ เอ่อ คำกลอนที่เขาได้กล่าวเอาไว้ว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน นี่ก็คือความหมายของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดาวมฤตยูมีรอบวงการโคจรประมาณเจ็ดปี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น มันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันทีทันใด มันจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาวิเคราะห์ดาวมฤตยูในครั้งนี้เราจะได้ตั้งรับ เราจะได้วางแผนเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรานะ แต่ทุกๆลัคนาราศีไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปค่ะนะ อย่ากังวลให้มองโลกตามความเป็นจริง และประพฤติปฏิบัติตัวให้อยู่ในกฎอยู่ในกรอบจะดีที่สุด ดาวมฤตยูไม่ได้เป็นเจ้าเรือนใด ไม่ได้ครองภพใด ไม่ได้ครองเรือนใด แต่สามารถส่งกระแสส่งอิทธิพลต่อทุกๆลัคนาราศี ดังนั้นเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าดาวมฤตยูที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าในช่วงที่ดาวมฤตยูทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ดาวมฤตยูนั้นไม่ได้ครองภพใดไม่ได้ครองเรือนใด ในครั้งนี้จะทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ ในราศีเมษนั้นคือเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีกุม และดาวมฤตยูเมื่อก่อนหน้านี้โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะ ทำมุมเล็งไปยังเรือนสุภะค่ะ สหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงการติดต่อประสานงาน หมายถึงสื่อออนไลน์ หมายถึงการเดินทางสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจหัวหน้างาน สุภะหมายถึงคุณพ่อ สุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และในครั้งนี้ เจ็ด กรกฎาคม หกห้า ไปจนถึง หนึ่ง ธันวาคม หกห้า ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ที่ราศีพฤษภ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา และทำมุมเล็งไปยังเรือนกัมมะเรือนการงานของดวงชะตาคุณนั่นเองค่ะ ขอกล่าวถึงด้านที่ดีก่อนนะ เพราะดาวพระราหูนั้นส่งอิทธิพลในด้านที่ดีและด้านที่เสีย บางคนบอกว่าดาวพระราหูเป็นดาวของความเป็นความตายนะคะ เป็นดาวของเอ่อการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหาย อันนั้นไม่ใช่นะ ดาวพระราหูไม่ได้ส่งผลในด้านเสียเพียงอย่างเดียว ต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะตรงนี้ก่อน ดาวมฤตยูเป็นดาวที่จะเข้าไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด แล้วจะเกิดการกระตุ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ภพนั้นเรือนนั้นนะคะ และการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันปุบปับทันทีทันใดมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆซึม ค่อยๆแทรกไปนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยก็ได้ และต้องขออธิบายอย่างนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวมฤตยูโคจรอยู่ที่เรือนสหัชชะเล็งไปยังเรือนสุภะ ในจังหวะ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป คุณจะมีเกณฑ์ดีขึ้นในเรื่องของการคบเพื่อน คุณจะได้เจอกับมิตรแท้ คุณจะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีก่อนหน้านี้อาจจะเจอกับคนที่คิดไม่ดีกับตัวคุณ อาจจะเจอกับคนที่ใส่ร้ายป้ายสี อาจจะเจอกับศัตรูที่อยู่ใกล้ตัว เพราะดาวมฤตยูมาทับเรือนสหัชชะ ส่วนในเรื่องของการที่ดาวมฤตยูเล็งไปยังเรือนสุภะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถกเถียงกัน ความคิดเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกัน พอดาวมฤตยูย้ายออกจากตำแหน่งที่เล็งไปยังเรือนสุภะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีขึ้น คุณก็จะได้รับความเมตตา ได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากขึ้น ในจังหวะที่ดาวมฤตยูโคจรออกจากการเล็งเรือนสุภะนี้ นะ จะต้องบอกอย่างนี้นะคะ คนรอบข้างอาจจะมีปัญหากับคุณ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณมักจะมีปัญหากับคนนะคะ ชาวกุมลองสังเกตตัวเองดีๆ หรือมีปัญหาเรื่องการติดต่อเรื่องการสื่อสาร มีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาทำอะไรก็ติดติดขัดขัดนะคะ หลังจากนี้จะค่อยๆราบรื่นขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยคือดาวมฤตยูโคจรเข้าทับเรือนพันธุ พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินกิจการ พันธุหมายถึงการลงทุน พันธุหมายถึงครอบครัวญาติพี่น้อง การที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้ได้ทำมุมเล็งไปยังเรือนกัมมะซึ่งหมายถึงการงานอาชีพด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และ แน่นอนว่านอกจากจะส่งผลไปยังเรือนพันธุแล้วยังส่งผลไปที่เรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีกุมด้วย นะคะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ โยกย้ายที่อยู่อาศัย อาจจะต้องไปอยู่ในที่ที่คุณไม่อยากอยู่ มีปัญหาในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถอาจจะติดขัดในเรื่องของการดำเนินเอกสารซื้อรถมาได้มาครอบครองก็จริงอาจจะเป็นรุ่นที่ไม่ถูกใจอาจจะเป็น รถที่ไม่ถูกใจนะคะหรือบางคน มีปัญหากับคนในครอบครัวมีปัญหากับญาติพี่น้องนะส่วนการที่ดาวมฤตยูเล็งไปยังเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณคุณก็ต้องอาศัยความระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการงานให้ดี ดาวเล็งไปแบบนี้ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ง่ายอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการงานคุณได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งใดต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จพยายามประพฤติปฏิบัติตัวให้อยู่ในกฎกรอบอยู่ในศีลธรรมเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาที่ตามมาในอนาคตเพราะเรามองไม่เห็นปัญหาในอนาคตคุณต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังสักนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม แต่จุดที่ดีก็มีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าดาวพระราหูได้ทำการโคจรออกจากราศีพฤษภเข้ามาอยู่ในราศีเมษ ครั้งนั้นนะคะดาวพระราหูได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ดาวพระราหูคือดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ พอได้เทวีโชคมาอยู่ในราศีเมษแต่ก็ดันกลายเป็นว่ามาเจอกันกับดาวมฤตยูทำให้ดาวพระราหูทำงานไม่เต็มที่ไม่เต็มกำลังไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่พอวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะคะดาวพระราหูและดาวมฤตยูที่เคยอยู่ร่วมกันในราศีเมษเนี่ยดาวมฤตยูจะจากดาวพระราหูไปแล้วค่ะจะออกจากการโคจรร่วมกับดาวพระราหูไปแล้วทีนี้จิตใจของชาวลัคนาราศีกุมจะเบิกบานมากยิ่งขึ้นจะมีพลังในการต่อสู้จะมีแรงในการเผชิญกับสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องที่ไม่ดีคุณจะมีแรงในการบุกเบิกสิ่งนั้นคุณจะมีแรงในการแก้ปัญหาคุณจะมีแรงในการพิจารณาวินิจฉัยต่อสู้ต่อไป เพราะดาวพระราหูเป็นเทวีโชคและไม่มีอำนาจของดาวมฤตยูมารบกวนแล้วในจังหวะเจ็ดกรกฎาคมถึงหนึ่งธันวานะ แต่พอหลังจากหนึ่งธันวานะคะก็จะเป็นการโคจรผิดปกติคือดาวมฤตยูโคจรถอยหลังกลับมายังราศีเมษก็จะมาร่วมกันกับดาวพระราหูอีกครั้งหนึ่งแล้วพอช่วงเดือนมีนาคมปีหกหกดาวมฤตยูก็จะออกจากการร่วมกับดาวพระราหูและจะยาวเลยทีนี้จะไปอยู่ในราศีพฤษภยาวเลยเจ็ดปีนะคะก็จะเป็นแบบนั้น การโคจรของดาวมฤตยูในครั้งนี้มันก็จะเป็นเหมือนการซ้อมย่อยก่อนนะคะ การซ้อมย่อยก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงเจ็ดปี มันจะเป็นการเตือน มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบแทรกซึมทีละนิดทีละนิดให้คุณได้วางแผน ให้คุณได้ไกด์ไลน์ชีวิตตัวเองก่อนลักษณะนี้นะคะ แต่ไม่อยากจะให้ทุกๆท่านกังวลมากจนเกินไปค่ะ ในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสดีๆในภาวะที่วิกฤตอย่างแน่นอน และชาวลัคนาราศีกุมก็ไม่ได้วิกฤตถึงขั้นนั้นนะคะ การที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ เล็งไปยังเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะตกงานหรือคุณจะไม่มีงานทำ เพียงแต่หมายความว่าปัญหาในด้านการงานมันจะเพิ่มมากขึ้น ปัญหาครอบครัวมันจะมีเข้ามา มีปัญหากับญาติญาติพี่น้องทำให้เกิดเรื่องทุกข์ใจ ไม่ว่าญาติจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงยกย้ายที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์ก่อเกิดกิจการใหม่ และมีเกณฑ์ยุบกิจการบางอย่างลง นี่ค่ะคืออำนาจของดาวมฤตยูที่มันจะส่งผลนะคะ แต่ที่แน่ๆเลย จิตใจของคุณจะดีขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอมิตรแท้ เพราะดาวมฤตยูไม่ทับเรือนสหัชชะแล้ว ใครที่คิดร้ายกับคุณ เขาจะเขาก็จะกลายมาเป็นมิตรกับคุณ ลักษณะนี้ค่ะ มันมีทั้งดีและมีทั้งเสียในตัวของมันเอง การกระทำของเรานั้นสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นจะทำสิ่งใดจะประพฤติตัวแบบไหน คุณก็จะเจอสิ่งนั้น จะประพฤติตัวแบบนั้นนะคะ คนที่ประพฤติตัว คนที่คุณประพฤติตัวดีกับเขา คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอน ดาวมฤตยูมันเป็นเหมือนกงกรรมกงเกวียน อย่างที่อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะอ่ะ ทีนี้อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมสักนิดหนึ่งค่ะว่าการทำบุญเสริมดวงชะตา คุณก็พยายามทำเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดิน อ่ะ คุณก็ทำบุญให้วัดเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการบริจาคที่ร่วมเงินในการซื้อที่วัดใดจะซื้อที่เพิ่ม คุณก็ร่วมเงินไปด้วยลักษณะนี้ และการร่วมเงินในการซื้อที่ให้วัดพยายามให้ลงท้ายด้วยเลขสิบสี่นะคะ ตามกำลังของดาวมฤตยู หรือถวายของก็ถวายให้เป็นสิบสี่ เอ่อ น้ำสิบสี่แพ็ค นะ ผลไม้สิบสี่อย่าง นมสิบสี่กล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยึดเลขสิบสี่มานะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็คร่าวๆเท่านี้ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ